เรื่องนี้นะครับหลายคนมักจะเข้าใจผิดครับคิดว่าเอ้ย
ถ้ามีเงินได้สุทธิ สองแสน บาท ดังนั้นฉันเอา สองแสน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป็น หนึ่งหมื่น บาท
ต้องบอกว่าวิธีคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับสิ่งที่ต้องคิดจริงๆคือเราจะคิดในหลักการของการก้าวหน้านะครับหรือเป็นขั้นบันไดอย่างที่กติกาเขากำหนดครับนั่นคือถ้าเมื่อกี้เรากลับไปที่เงินได้สุทธิจำนวน สองแสน บาทเราจะต้องแบ่งตัวเลขออกมาเป็นสองขั้นครับขั้นแรกก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกเนี่ยจะถูกยกเว้นภาษีครับก็คือเป็นการก้าวผ่านขั้นแรกขึ้นไปหลังจากนั้นครับส่วนที่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยมันอยู่ที่ขั้นที่สองถูกไหมครับก็คือยังไม่เกิน สามแสน บาทจากโจทย์เมื่อกี้คือ สองแสน บาทตัวเลขที่เกินมาเนี่ยมันเกินมาเท่ากับ ห้าหมื่น บาทดังนั้น ห้าหมื่น บาทที่ว่าส่วนที่เกินมาก็ต้องคูณอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและก็จะได้ตัวเลขภาษีในขั้นที่สองเท่ากับ สองพันห้าร้อย บาทเรานำตัวเลขขั้นที่สองครับไปบวกกับขั้นแรกที่เป็นยกเว้นก็คือศูนย์บาทเท่ากับว่าเงินได้สุทธิจำนวน สองแสน บาทเราจะต้องเสียภาษีจำนวน สองพันห้าร้อย บาทครับดังนั้นจุดตรงนี้เนี่ยมันเลยเป็นจุดสำคัญครับที่เราจะต้องรู้ว่าเงินได้สุทธิของเราเนี่ยเสียภาษีในอัตราเท่าไหร่และเสียอยู่ในขั้นไหนเพราะมันมีผลกับการวางแผนภาษี